อ่ารักษาเร็วครับหายแล้วครับ เลือดเลือดรีมาสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เราผมนี่เจ็บกว่าจะแบบกว่าจะรีได้ตั้งนานนั่นแหละ
อ๋อต้องให้คนเป็นหมอรักษามันจะได้ buff พิเศษอะครับ
ใช่ครับ
มันจะเป็น recover เร็วขึ้น
คือถ้าถ้าใช้ผ้ากับ bandage ต่างกันครับถ้ามี skill หมอ
อ่าใช่แล้วก็ ใช้ item มีส่วนด้วยครับ
อืม
ดีที่สุดจะเป็นที่เป็นเข็มขัดสีดำอะครับอันนี้ดีที่สุดแล้ว
ใส่แล้วเลือดเหรอ
สี่สี่ปุ๊บเลือดหยุดไหลเลยแล้วก็
ที่ห้าง
recover เร็ว รองลงมาก็จะเป็นซองซองเหมือนฟอยล์กันความร้อนนะครับ
กับฟอยล์ขาว
<laughs> ใช่ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
ๆ <chuckles>
อ่าสีสดใสแล้วครับผม เลือดหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว รีเร็ว
ไม่มีเสื้อส้มให้ยิงบ้างเหรอเนี่ยอยากยิงคนเสื้อส้ม <laughs> คนเกิดใหม่ คนหัดเล่นนะ
เปิดไมค์คุยกับเขาเลย ฮัลโหล
คุยก่อนคุยก่อน
ใช่ต้องคุยก่อน
มีการเจรจาใดๆทั้งสิ้น
ดีนะเมื่อกี้ตกแค่เขาถ้าตกน้ำนี้ อืมไม่น่าตายนะให้จมไปเฉย
จม ออกมากำลังจะมืดแล้ว
ผมเนี่ย night vision มา เข้าไป
ใช่ในวิชั่นผมไม่ได้เอามาเหมือนกันนะ
ผมเอามาอันเดียวเองอะ เอาผมไปก่อนก็ได้
ไม่ก็เอาของผมก็ได้เดี๋ยวผมเปิดแกมมา
คุณแบงค์จะมองเห็น มืดจะตื่นนะ
ผม เห็นอยู่ฮะ
ใครใครใช้การ์ดจอค่ายเขียวใช้ปรับหน้าจอให้สว่างได้นะครับ
ใช่ปรับได้ครับ
ใช่ครับ
ใส่ค่ายแดงอะเด็ก
ผมใช้ค่ายค่ายเขียว
คือ ค่ายค่ายแดงเขาก็มีสอนแต่ผมไม่ได้อ่านไม่ไม่ได้ฟัง
อืม
แต่ว่าเห็นแบงค์บอกว่าใช้ได้กับ พี ซี เท่านั้นใช่ไหม
ใช่เฉพาะ พี ซี ยกเว้นโน้ตบุ๊กนะ
โน้ตบุ๊กผมทำได้นะ ไม่รู้ทำไม
ทำได้เหรอ
ใช่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมปรับ
ปรับที่ตัวโปรแกรมการ์ดจอหรือเปล่า
อ๋อผมปรับที่ไอ้นี่เลยครับไอ้อะไรของ Windows อะ Display Setting ใช่ครับ
Windows เหรอ
อ๋อใน Windows ใช้วินเท่าไหร่ครับวินสิบหรือสิบเอ็ดครับ
ใช่ครับ Win สิบครับ
อ๋อมีผมสิบเอ็ดคนเดียวมั้งเนี่ย
แล้วก็เน่าพี่เบน
ผมยังไม่ค่อยอยากอัพอะ
แนะนำแนะนำว่าอย่าอัพเลยครับผมลองแล้วรู้เรื่องเลย
ใช่ครับ ผมไอ้ Ryzen เจ็ดของค่ายแดงอะยังไม่ค่อยอัพอยากอัพ
ของผมก็ ซี พี ยู Ryzen เจ็ดนะการ์ดจอเป็นแค่เขียว
ใช่ครับของผมก็ค่ายเขียว
พุ่มไหนสวยวะ
รู้ลักษณะตรงนั้นมีคนฟาร์มยังฮะถึงยังฮะ
ผ่อนรถครับ
มันไม่มันไม่เห็นมันเห็นแค่จอ
อืมฝนตกตลอดเลย
ผมเข้าไปแนวหน้าก่อนซอมบี้ไม่มีด้วยแอดเอาออกใช่ไหมน่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะบังเกอร์นะมีนะบังเกอร์ตรงที่ผมอยู่อ่ะ
อันนี้ไม่รู้
เสียวนะ
นี่ลองเปิดในโรงนอนโรงอันนี้
โอเคยังมีซอมบี้อยู่
ไม่มีใช่
มันอาจจะฆ่าแล้วยังไม่ respawn หรือเปล่าปกติเซิร์ฟนี้มัน respawn ซอมบี้กี่นาที
เนี่ยเสียงมาแล้ว
ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องซอมบี้อ่ะ
ผมไม่น่ารู้เลยก็ได้คือถ้ามันมีวิธีให้ผีหายไปเลย
โอเค
ธนูคอนโบด้วย
ด้านล่างก็ฟาร์มได้ปกตินะแต่ผมจะเจาะจงกันห้องไอไอคิวบ็อกกันก่อนผมสองคนได้อยู่คุณเอฟแป๊บนึงหาพลังก่อน รอไป
มีใครอยากลงด้วยไหมครับเผื่ออยากลงลองไปดู
ไม่ได้เอาอันนี้มาเลย
หน้ากากกันนะ
ผมตัดอันนี้เอง สองตัวหน้า เสียงซอมบี้อย่างบักเลยอะ นี่ไงเจอละตู้คิวบ็อก ไปพร้อมนะ โอเคครับผม
เดี๋ยวกลับไปเช็คก่อน
เดี๋ยวให้หายเหนื่อยก่อน ไปพร้อม สิบสี่นาที
ตามตาม อยู่ข้างบนนี้ก็ได้ยินเสียงด้วยไหม
ได้ยินครับ
ใช่
ได้ยินเนี่ย
ได้ยินหมดเลย
คือคนถ้ามีคนลงอ่ะรู้เลย
รู้เลย
เสียงโคตรดังอะ
รูทของรอบนอกก่อนแล้วค่อยรูทนั่นในโอเค ผมเข้าข้างในละ ข้างนอกไม่มีอะไรเลย
อืมตอนผมตอนผมเล่นแรกๆเนี่ยผมมาตายตรงนี้แหละ ผมวิ่งตามใครไม่รู้อ่ะโดนเขา
เอ๊ะ
เอ็ม พี ไฟว์ ยิง วิ่งตามใครสักคนหนึ่งเนี่ยโดน เอ็ม พี ไฟว์ ยิงตายเลยว่าจะไปฆ่าเขาโดนเขาฆ่า เขาวิ่งอย่างไวเลย
หมดเวลานี่คือระเบิดแล้วครับ
อ๋อไม่ครับมัน
เลเซอร์ มาด้วย
มันจะมีเลเซอร์ลงมาแล้วทีเดียวตายเลย
อ๋อ
ตรงกลางนี่ผม search ได้เลยใช่ไหมคุณเอฟ
งั้น
ลืมว่ะไม่ได้ลงนาน
ใช่ครับได้เลยครับ search ไปเลย ผมได้ละได้แพ็กซีโฟ ผมเก็บแล้ว
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ยินเสียงซอมบี้ป่ะ
ผมได้ยินอยู่นะ
แต่แพ็กซีโฟเหรอ
ใช่ครับ
โอเค
เอ้ยเสียงดีเลยของผมอะ ผมตีไปแล้วเสียงเพิ่งตามมา
อ่าอันนั้นบั๊กนะฮะ
เสียงตามมารัวๆเลย
มียังวะ
จัดอาหารกระป๋องก่อน
เอ็ม พี ห้า
โอ้เซต เอ็ม พี ห้า เดี๋ยวแล้วเก็บให้หมด ได้ครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก้านาที